ครับตอนนี้เรา ก็มาถึงหมายกันแล้วนะครับผมครับเดี๋ยวเรา ใส่เหยื่อก่อนนะครับ ครับผม ครับ นี่ครับถุงใส่เหยื่อของเรานะครับตรงนี้นะครับ ปูมันเข้าแล้วนะครับมันไม่สามารถที่จะกินเหยื่อได้นะครับผม ครับ มันก็เลยทำให้ ตัวอื่นๆนะครับที่ผ่านมานะครับผมเห็นเหยื่อก็ จะเข้าไปกินต่อนะครับ ครับผมแล้วก็อย่างไม่เปลืองเหยื่อด้วยนะครับผม เหยื่อ ครั้งหนึ่งใช้ได้ซื้อครั้งหนึ่งใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับผม ครับ เหยื่อตัวนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับที่ผมดักนะที่ผมวางนะครับ เหยื่อวันนี้ของเรานะครับ ก็เป็นซี่โครงไก่นะครับทุกคนนะครับ ครับซี่โครงไก่นะครับ ช่วงนี้จะเป็นอุปสรรคกับนกกาหน่อยนะครับผม กาค่อนข้างจะ กวนนิดนึงนะครับช่วงนี้นะครับ กาแล้วก็อีกอย่างนะครับลิงนะครับผมป่าโกงกางนะครับ ถิ่นของเขาเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราใส่เหยื่อแล้วก็เดี๋ยวเราไปวางกันเลยนะครับ โอเคไปวางกันเลยครับ ไปกันเลย let's go ลงแบบครึ่งขาเลย ครับผม นี่เราก็วางกันหลายลูกนะครับ หลายลูกแล้ว ครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ วางใส่กันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมครับวันนี้อุปสรรคนะครับผมก็คือลิงนะครับผมลิงนะครับมันมากินเหยื่อที่เราวางนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เวลา นี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับน้ำจะดันลงนะครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บใส่กันนะครับผมครับแล้วก็นี่นะครับผลงานของลิงนะครับนี่กินเหยื่อหมดเลยนะครับ ครับผม ครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเราไปกู้กันนะครับผมครับครับเดี๋ยวไว้ไปชมตอนกู้กันนะครับผมครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับ นี่ก็ได้เวลานะครับเดี๋ยวเราไปกู้ ไซกันดูนะครับผม ครับเหลือไว้ประมาณ สิบลูกนะครับผม ครับที่ลิงไม่ไม่กวนนะครับเดี๋ยวไปลุ้นนะครับว่าเราจะได้ผลงานกี่ตัวนะครับครับผมไปกันเลยครับ นะครับ ลูกแรกลูกแรก ลูกปูนะครับ ตัวเท่านี้ ปล่อยนะครับปล่อย ปล่อยนะครับผมเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปนะครับ ลูกที่สองนะครับ ไม่มี นี่ครับหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปนะครับ ลูกที่สี่ครับ อ้าว โอ้ดิ มันทำอะไรกัน ไปตัวนี้ปล่อยนะครับ ปล่อยตัวเล็กนะครับ เอาตัวใหญ่ นี่ครับ ตัวนี้ประมาณสองขีดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมลูกต่อไปนะครับ ไม่มีนะ นะครับ เหยียบเข้าเต็มเต็ม โอ้ได้หนึ่งตัว เหยียบเต็มเต็มนะไม่เห็น นี่ครับข้าวสิวไซส์ใช้ได้อยู่ ตัวอีกตัวนึงเป็นปูหินนะครับ ครับอีกลูกนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ แต่ว่า อยู่มุมไหน อ่ะอยู่นี่นะครับ โอ้ไม่มีนะครับ ตัวเล็กปล่อย ลูกที่แปดอยู่ตรงน้ำลึกนะครับ โอ้โหลึกอยู่ นี่กับเอวนะครับ หาไม่เจอ นี่ ได้หนึ่งตัว ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่นะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ ลูกนะครับผม ไหนวะ เอ้า หาไม่เจอ โอ้นี่ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับ นี่นะครับ นี่นะครับไซส์สวยครับ ลูกที่เก้านะครับ ปูน้อยครับวันนี้ เรา เจอลิงด้วยครับวันนี้ ครับ ตอนแรกว่าจะวางที่ที่มันมีรูนะครับ ตอนน้ำลงนะครับพอมาเจอลิงนะครับ ผิดแผนมาเลยนะครับ นะครับผม จะหมดแล้วนะครับ นี่นะครับตัวเมียใส่สวยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมว่าถ้าเกิดว่าลิงไม่กวนนะครับน่าจะ work นะครับผมทุกคน นี่มันมีลิงกวนครับ ครับเดี๋ยวอีกลูกนะครับผมใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวชมกันต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวชมกันต่อเลยครับผม สิบนะครับ นี่อีกลูก นี่นะครับ นี่ไม่มีนะครับ มีตัวเล็ก หนึ่งตัว สิบเอ็ดนะครับตรงนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีปูนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมลูกต่อไปนะครับ ครับอีกลูกหนึ่ง จะมีตัวไหม ทันทันทัน โอ้หนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับหนึ่งตัวนะครับ ข้าวไหมพี่ ครับผมมาง้าง ได้หกเจ็ดตัวครับ ก็ก็ตัวใช้ได้อยู่พี่ โอเคเดี๋ยวไปชมลูกท้ายนะครับ ท้ายนะครับผม ลูกตรงนู้นนะครับมันมีรูอยู่ตรงนี้นะครับมีรูใต้ต้นนี้นะครับมีตัวนะครับตัวเมียตัวตัวใหญ่อยู่นะครับ แต่เมื่อวานผมวางแล้วนะมันมันไม่ออกนะครับ วันนี้ก็เลย มาวางซ้ำนะครับ โอ้ย โคลนดูด ดูซิมันจะเข้าไหม แทนแทนแทน โอ้โห ไม่เข้านะครับ มันรูเยอะครับตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันข้างหน้านะครับ ครับ ครับสรุปผลงานนะครับผม ครับ อี พี นี้เราก็ได้กัน นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียหมดเลยนะครับ ครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับกับการออก ล่าปูดำนะครับผมครับ อี พี นี้ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมครับมีอีกตัวนะครับหนีไปแล้วนะครับ หนีแล้วนะ หนีแล้วนะครับทุกคนนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ